องนาคนาคาผู้ไร้คำมาบูชายอคุณ เมตตาพรราการุณยกยอย่อบุญไทยเฮาเอ่ยเมตตาพรราการุณยกยอย่อบุญมาลามาลาสีสวงข้าบวงสรวงข้าบูชา เจ้า
นะครับ ในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกำลัง ถวายพวงมาลัยดอกจำปาเพื่อเป็นการสักการะพระบางเลยครับ
มัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อปราทังขมัตุโนพันเต
ไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับ จุดครับและขอเรียนเชิญ
ดาเจ้าทั้งหลายอันรักษาวัดวาและประเทศทั้งเขตใต้หอดลี
นะครับผมไม่สบายใจผมกลัวมันรับน้ำหนักไม่ไหวนางรำจ๋าถอยลงได้ไหมครับ ต้องออกจากบริเวณลำนะครับผมสื่อมวลชนทุกท่านครับอินฟู ถวายการระบำลำฟ้อนการไล่ลำเพื่อถวายบูชาแด่
ทุกปราศจากโรคภัย กราบถวาย จงคำลำเลิศคุณ ไทยเลยสู่สุขีบัน การงานของท่าน การเกิด บุญเกื้อหนุนนำพาไทยเลยทั่วหน้าบวงสรวงหลักเมือง พ่อเมืองเลยผู้ว่าเมืองเลยเอ่ยคำสัญญา เป็นสัจจาวาจานำพาไทยเลย เอ่ยเจ้าดอกอินทวา อิน ข้าบูชาเจ้าปู่นาคาผู้ไร้คำมาสักการะวัน ดวงดารามาดลสรรพสิ่งเรดลและคำนา ดังดวงดารามาดลสรรพสิ่งเรกายาวาจาติตังระบางฟองตังผู้เมืองเร โอกไทยคงไม่ปานปอง พากันมาฟ้อนถวายพญาแทนเทวา น้องไหว้ขอขมา แด่องค์กษัตริย์ เราอย่างเชย เราอย่างเชยสีเอ่ย เจ้าพ่อบุญปองของไทยเมือง ผู้องค์นาคนาคาผู้ไร้คำมาบูชายอคุณ เมตตาปากาการุณยองยอย่อบุญไทยเฮา เมตตา มาลามาลาสีสวงข้าบวงสรวงข้าบูชา
พยายามออกข้างนอก
เจ้าดอกอินทวา อินทวามาบอกให้มาบอสักการะ สักการะศาลเจ้าหลักเมือง ทรงเป็นคำเลืองชีวิตอยู่เรือง สการแสนสดชื่นหัวใจชื่นบาน